สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาษานะครับของ Windows เจ็ด โดยตั้งค่าให้ใช้ปุ่มตัวหนอนในการเปลี่ยนภาษานะครับ วิธีการนะครับให้เลื่อนเมาส์มาทางด้านล่างขวานะครับ จะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ให้คลิกเมาส์ขวาหนึ่งทีครับ แล้วเลือก Setting ครับ ก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ Text Service and Input Language นะครับ ให้เลือก Advanced Key Setting นะครับ ดังนั้นนะก็กดตรงนี้นะครับ จะเห็นมีสองฝั่งนะครับ Switch Input Language และ Switch Keyboard Layout นะครับ ให้มองในฝั่งซ้ายนะครับ Switch Input Language นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มตัวหนอนนะครับ แล้วกดโอเค กดโอเคอีกทีครับ ลองมาสังเกตดูนะครับ พอผมกดปุ่มตัวหนอนเสร็จนะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนภาษาโดยการใช้ปุ่มตัวหนอนได้แล้วนะครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ